รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสวยสุดสยามค่ะ รายการที่ทำให้ทุกคนสวยและหล่ออย่างสมบูรณ์แบบค่ะ และวันนี้นะคะ นุ้ยมาอยู่ที่สยามเลเซอร์คลินิกสาขาสยามสแควร์วันค่ะ โดยที่เราจะเข้าไปพบกับน้องๆ Makeover ผู้โชคดีทั้ง สี่ ท่านที่จะได้ร่วมแปลงโฉมนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ากับเรา แต่ในวันนี้เรามาที่นี่น้องๆจะได้ทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันข้างในเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและที่นั่งอยู่ข้างๆนุ้ยทั้ง สี่ ท่านนี้คือผู้ที่โชคดีได้รับคัดเลือกเข้าสู่โครงการ Makeover กับทาง SLC นะคะ เป็นยังไงบ้างพอรู้ว่าเราได้เข้าโครงการแล้ว รอกันมานานทางที่บ้านมี feedback ยังไงบ้างคะน้องตาตั้น
ค่ะในเรื่องของคนที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือคงจะเป็นพ่อแม่นะคะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ดีอ่ะก็ดีเห็นเราพยายามมาตลอดมีแบบว่าเออว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประสบผลสำเร็จแล้วแล้วก็คนรอบข้างก็จะคอยติดตามตอนนี้คือทุกคนแบบจับตามองความเปลี่ยนแปลงของตั้นอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ อืม อืมโอเคค่ะทางน้องไนท์ล่ะคะที่บ้านมี
ใช่ค่ะ
feedback ยังไงบ้างคะตื่นเต้นกันไหม
ทั้งที่ ทั้งที่บ้านก็รู้สึกทางพ่อแม่เนี่ยเขาจะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษเพราะว่าเขาต้องการในสิ่งนี้มากอยู่แล้วตอนแรกเขาเป็นคนที่ผลักดันผมให้เข้ามาสมัครโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ผลักดันใช่ไหมอืม ในที่สุด
ได้คัดเลือกเข้ารอบมาก็ดีใจมากครับ
ดีใจมากนะแล้วทางคุณแอนนี่ล่ะคะ
ก็คุณแม่ดีใจมากค่ะที่แบบแนนได้ทำตามความฝันของแนนได้สำเร็จแม่บอกว่าแทบจะปิดหมู่บ้านเลี้ยงคุณแม่ดีใจมาก
ถึงขั้นนั้น
ใช่แล้วยิ่งคุณแฟน
อย่าลืมเชิญดิฉันนะคะ
<laughs> คุณแฟนบอกว่าฉันจะได้แฟนร่างใหม่หน้าใหม่แล้วใช่ไหมอะไรอย่างงี้คุณแฟนก็ดีใจเพื่อนดีใจ
อ๋อ ส่วนของคุณปอล่ะคะ
ของผมก็ที่บ้านก็ดีใจมากคุณแม่ก็ดีใจแต่ว่าที่สำคัญคือเพื่อนรุ่นเก่าๆอะครับที่แบบว่า
ค่ะ
ห่างหายไปนานแบบเข้ามาทักในเฟซเฮ้ยแกหรือเปล่าแกหรือเปล่าแกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ฮะ
อ๋อได้ได้เห็นใช่ไหม
ใช่ได้เห็นมันก็เหมือนกับว่าเริ่มที่อยากจะก้าวสู่ก้าวต่อไปว่าจะเป็นไงบ้างเพราะว่าทุกคนเนี่ย
อืม อื ม
รอดูเลยว่าจะแปลงโฉมได้มากแค่ไหนด้วยอายุขนาดนี้จะแบบ
อืม
จะอ่อนวัยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ และวันนี้นะคะที่นุ้ยพาทั้ง สี่ ท่านนะคะ มาที่สาขาสยามสแควร์วันนะคะ เนื่องจากว่าสาขานี้เป็นสาขาที่มี Cosdent by SLC ค่ะ เป็นศูนย์ทันตกรรมนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดของสยามเลเซอร์คลินิกในตอนนี้นะคะ ก็สามารถดูแลสุขภาพช่องปากได้ทั้งหมดเลย วันนี้เราจะพาทั้ง สี่ ท่านนะคะ มาตรวจสุขภาพช่องปากกัน และก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะคะ การเอ็กซเรย์ช่องปากเนี่ยยังรวมไปถึงการเอ็กซเรย์สามร้อยหกสิบองศาบนใบหน้าเรา ซึ่งฟิล์มนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังแพทย์ศัลยกรรม เพื่อวิเคราะห์โครงหน้าในการศัลยกรรมขั้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาตรวจฟันมีใครมีปัญหากับหมอฟันบ้างไหมคะ มีใครที่มีมีปมกับชีวิต
มีปมมากปมยัง
อันนี้อันนี้หนักสุด
ทำไมคะ ไม่ถูกกับหมอฟันอย่างนี้
ไม่ไม่ถูกไม่ถูกอย่าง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 แรงนะครับผม
เกิดอะไรขึ้นคะ
อาจจะเป็นความจำแต่เด็กนะด้วยความเด็กๆแล้วก็กลัวเข็มพอไปเจอคุณหมอก็แบบฉีดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เจ็บ อ๋อ อ๋อ เจ็บไม่
ก็เจ็บ
ก็จะกลัว
ใช่
โอเค แล้วคุณแนนนี่เป็นไงคะ
ก็จริงๆนั้นก็เกลียดกลัวหมอฟันมากกว่าเพราะว่าตอนเด็กๆเหมือนตั้งแต่ประมาณอนุบาลปหนึ่งโดนฉีดยาชา
อืม โอ้โหความจำดีมาก
ไม่ประมาณว่าโดนฉีดยาชาที่ฟันแล้วจำได้ว่ากรีดลั่นลั่นคลินิกจนแม่แบบเอาไม่เป็นไรไม่ทำแล้วอายหมอจนแบบประมาณมสี่อะค่ะที่แบบปวดฟันมากไม่ไหวแล้วต้องต้องไปหาหมอฟันจริงๆกลายเป็นว่าเราฟันผุทั้งหมดทั้งปากทั้ง
อืม อ่า อ่า คือสายไปแล้วอืม
ข้างบนข้างล่าง ใช่แล้วกลายเป็นว่าต้องอุดฟันทั้งปากเสียตังค์หลายหมื่นอย่างนี้มันไม่โอเค
อื ม ไม่โอเคใช่ไหมนี่แหละคือเจ็บนิดนึงนะ ทนหน่อย แล้วก็คุณน้องไนท์เป็นยังไงกลัวหมอฟันไหม
ของผมจะไม่ค่อยกลัวหมอฟันเพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆผมเคยผ่านผ่านมาหลายอย่างแล้วคือทั้งถอนทั้งอุด
เดี๋ยวนะ ลักษณะฟันนี่คือผ่านมาแล้ว โอเค
มีทั้งถอนมีทั้งอุดนะฮะ
อืม ทั้งถอนทั้งอุด
เลย
แต่ไม่ได้จัดแค่นั้นเอง
ใช่ครับอยู่
อ่า
มันชินมากกว่า
ตั้นละจ๊ะเฮอาดัดฟันอยู่
ของตั้งเคยจะเคยชินกับหมอฟันมาแล้วแต่อาจแต่ว่าตั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดเพราะว่าช่วงที่ดัดฟันเนี่ยก็จะเป็นช่วง
อืมเคยชินกับหมอฟัน อ่า มันจะทำความสะอาดลำบาก
ใช่ในหน้าฟันผุใช่ค่ะ
น่าจะมีฟันผุแอบซ่อน ตอนนี้อ่ะใครรู้ตัว คือแบบฉันไม่ต้องไปหาหมอฟันก็ได้ฉันรู้ว่าฟันฉันมีปัญหา มีใครบ้าง ปัญหาอะไรคะ
เต็มครับผมพูดเลยว่าด้านด้านในคือมันคือฟันมันไปหมดแล้วอะฮะ
อืม คือรู้ตัวแล้วว่าฟัน
รู้ตัวแล้วใช่
อ๋อ ปัญหาไปถึงรากแล้ว ไม่แน่ใจ
น่าจะลึกกว่ารากแล้วตอนนี้
โอ้โห ซึ่งการรักษารากฟันนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเช่นเดียวกันนะคะ
เกินการอย่าง
และฉะนั้นการตรวจรักษาก็จะต้องมีการเอ็กซเรย์แล้วก็เห็นไปจนถึงรากฟันเลยทีเดียว แต่ว่าสาขานี้ไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีเครื่องเอ่อเรสแกนที่ทันสมัย แล้วก็สามารถตรวจสุขภาพช่องปากได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงพร้อมแล้วไปเข้าห้องตรวจพบคุณหมอกันเลยค่ะ
ช่วงหน้าเรามาดูกันต่อนะคะว่า พวกเขาทั้งสี่คนจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากในส่วนไหนบ้างที่จะต้องแก้ไข ห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC I Wish a product of SLC สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC I Wish a product of SLC
เรียบร้อยค่ะ ถอยฟันไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆถอยฟันไป มีร่องอยู่ใช่ กัดและยิงฟันเยอะๆค่ะ ขยับฟันดูอีกทีนึง กัดลงร่องไหม ทั้งข้างบนข้างล่าง ลงนะ เอาผมทัดหูนิดนึงค่ะ ยิงฟันค่ะ กัดฟันข้างหลัง
สวัสดีจ้า น้องตาตั้นนะคะ วันนี้เราจะมาตรวจสุขภาพฟันกันค่ะขอตรวจเช็คหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ของน้องตั้นนะคะ ที่เราได้ไปเอ็กซเรย์มาจากสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะเห็นเป็นทั้งขากรรไกรของน้องแล้วก็รูปหน้าของน้องที่ถ่ายด้านข้างด้วย จากในฟิล์มอันนี้เราก็จะเห็นว่า ด้านซอกฟันบางซี่ของน้องเนี่ยมีฟันผุโดยเฉพาะซี่ท้ายนี้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงในส่วนของฟันผุตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะนัดมาเพื่อที่จะทำการอุดให้ นั้นในกรณีของน้องตั้นเราก็จะมาเคลียร์เรื่องของการรักษาโรคเหงือกและเการากในบางจุดที่เมื่อกี้หมอได้ชี้ให้หนูดูแล้วนะคะเราก็จะมาแก้ไขเรื่องของฟันผุ นะคะ สวัสดีค่ะ คุณแนนนี่นะคะ ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะวันนี้เราจะมาตรวจสุขภาพในช่องปากกันเลยนะคะค่ะ ในลักษณะนี้การสบของหนูเนี่ย สบได้แต่ฟันกรามตรงนี้นิดเดียวด้านหน้านี่ของหนูไม่ไม่ไม่สบนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้จะส่งให้คุณหมอจัดฟันเขาดูแล้วก็จะปรับเรื่องการจัดฟันให้เรียบร้อยเคลียร์แนวคู่สบว่าจะแก้ไขคู่สบแล้วให้ฟันหน้ามาสบกันได้ยังไง นะคะดังนั้นเดี๋ยวจะนัดมาพิมพ์แบบอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาดูซอกฟันที่ผุแล้วก็อุดเรียบร้อยแล้วค่อยทำเรื่องดำเนินการเรื่องจัดฟันให้ สวัสดีครับน้องไนท์นะครับ เชิญเลยครับผมเดี๋ยวหมอจะขอตรวจสุขภาพช่องปากและฟันของน้องไนท์ก่อนนะคะ เกี่ยวกับฟันที่ที่ผมรู้สึกว่ามันกระเดิดในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้อาจจะต้องให้จัดฟันอุดส่วนที่ผุแล้วก็ จะพิมพ์แบบ แบบฟันเราเนาะ อันนี้เดี๋ยวหมอจะให้ดูในส่วนที่เราได้เอ็กซเรย์เมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็คือเอ็กซเรย์ที่เมื่อกี้น้องไนท์ได้เอ็กซเรย์มานะอันนี้เป็นเอ็กซเรย์ทั้งขากรรไกรกับด้านหน้าข้างของน้องไนท์เนาะงั้นตรงนี้ในส่วนตรงนี้น้องไนท์ก็จะเห็นว่าฟันเราสูงต่ำนะงั้นตรงนี้ต้องจัดฟันก่อนอันนี้สิ่งที่ทำเราตอนนี้ก็คือเราเอ็กซเรย์แล้วเดี๋ยวคุณหมอที่เกี่ยวกับด้านจัดฟันก็จะ มองดูว่าโอเคจะจัดฟันให้กับน้องไนท์ด้วยวิธีไหนยังไงนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชม ผ่านกันไปแล้วนะคะทั้งสามคน ช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าผู้ชายที่กลัวการพบทันตแพทย์อย่างคุณปอนจะมีปัญหาอะไรกันบ้าง ห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC I Wish a product of SLC
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอนนะครับ
ครับผม
เชิญนั่งเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวจะมีการเอ็กซเรย์เพิ่มในส่วนที่ฟันที่ผุเยอะๆ คุณปอนกลัวทันตแพทย์จริง แล้วก็มีรากฟันที่ผุแล้วก็หักคาอยู่หลายหลายซี่หลายซี่มากนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีซี่ไหน ประเด็นที่ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ต้อง จะเก็บไว้หรือจะรักษาราก ส่วนตรงนี้หมอจะขอเคลียร์เรื่องเหงือกนะและฟันที่เราผุแล้วก็จะดีไซน์ดูว่าต้องถอนฟันกี่ซี่จากผลเอ็กซเรย์เฉพาะที่อีกส่วนหนึ่งโอเคนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอพิมพ์แบบด้วยก็ได้ เป็นไง ชิวๆนะ เยี่ยมมาก
ออกมากันแล้วนะคะ จากการเข้าไปเอ็กซเรย์แล้วก็ปรึกษาปัญหาช่องปากกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ และทั้งสี่ท่านดูมีสีหน้าที่สลดและหม่นหมอง อาจจะเกิดจากว่ามีปัญหาอะไรในช่องปากเกิดขึ้น มีอะไรหลบซ่อนอยู่เล่าให้นุ้ยฟังได้ไหมคะเริ่มจากคุณปอนก่อนก็ได้ค่ะ
ของผมอะฮะ คือปัญหาคุณหมอเยอะมากเลยฮะข้างในด้านล่างนะครับคือแบบว่าปัญหาฟันคือหักหมดแล้วอะฮะจนเหลือแต่เฉพาะโคน
โอ
โคนฟันเฉยๆอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับเป็นเป็นซากปรักหักพังเฉยๆใช่เหมือนเหมือนเหมือนกับโคนฟันยังอยู่แต่ว่าเนื้อฟันด้านหน้ามันหักไปหมดแล้วเนี่ยครับผม
้ อ๋อเหมือนลอยๆฟันลอยๆอยู่ อ๋อ อืมเนื้อฟันหายไปแล้ว อ๋อ
มันก็เลยเป็นปัญหาแล้วก็คู่ด้านในของปอนก็ก็ผุด้วยทำให้เกิดปัญหาเรื่องการผุพังใช่ครับผม
ปัญหาสะสมมานานทำให้เนื้อฟันกร่อนไปอืมสำคัญทีเดียว
ใช่ แล้วพอขึ้นมาด้านบนก็ก็มีปัญหาเหมือนกันข้างบนก็ยังเป็นด้านในมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ฟันผุ
ใช่ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นด้วยการแปรงฟันเราแปรงไม่ไม่สุดแปรงผิดวิธีอย่างเงี้ยทำให้สุขภาพฟันเราเสียไป
อื ม ค่ะ
แล้วก็มาด้านหน้าด้านหน้าก็เป็นเยอะเหมือนกัน
เป็นอะไรคะ
ด้านหน้าตรงนี้ผุด้านหน้าตรงนี้ฮะซี่ของผมฮะอ่าพอคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเหมือนกับเป็นหนองข้างในใช่ครับผม
ค่ะ การเอ็กซเรย์แบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นปัญหาเร็วขึ้นแล้วก็แก้ไขได้เร็วขึ้นนะคะแล้วแนวทางการรักษาของคุณหมอเนี่ยเอ่อวางแผนเอาไว้หรือยังคะ
ใช่ คุณหมอวางแผนว่าอันดับแรกคือต้องถอนซี่ที่มีปัญหาออกให้หมด
อืมทำ
เพื่อจะง่ายต่อการเคลียร์ฟันเนี่ยครับผมแล้วก็ค่อยมาดูว่าฟันไหนเราสามารถซ่อมซ่อมแซมได้ปรับปรุงได้
อา ทำรากฟันเทียมกันไปอะไรกันไป
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือทางฟันปลอมคุณหมอก็แนะนำว่าเป็นทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดครับผม
ค่ะ อืมค่ะคุณแนนนี่ล่ะคะ
ค่ะของแนนก็มีปัญหาแค่เฉพาะว่าต้องมาขูดหินปูนแล้วก็จะมีฟันผุอะค่ะระหว่างซอกฟันแล้วก็ปัญหาที่แนนเพิ่งเพิ่งทราบว่าเราจะต้องจัดฟันเพราะเรามีปัญหาฟัน
อา
สบกันไม่ได้อะค่ะสบกันไม่สนิท
สบ ฟันล่างกับฟันบนไม่สบกัน
ใช่กัดกันคือฟันจะสบกันเฉพาะฟันกรามแต่ถ้าฟันข้างหน้าจะไม่สบกันเราก็คิดว่าเราฟันสุขภาพดีมาโดยตลอด
อืม ขอดูได้ไหมคะว่ามันไม่สบกันยังไง อ๋อจริงด้วยมันลอย
ใช่ถ้าแนนตัวแนนเองชอบเรียกตัวเองว่าฟันกระปุก
เออ ฟันเป็นกระปุกเข้าใจได้น้องไนค่ะเป็นยังไงคะคุณหมอว่ายังไงบ้าง
ปัญหาฟันของผมก็คือจะเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าฟัน ฟันผมกระเดิดอย่างที่คุณหมอบอก
ฟันกระเดิด ขอแปลนิดนึงนะคะ คือมีลักษณะโดดขึ้นมาซี่ใดซี่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ก็เวลาอยู่กับเพื่อนเงี้ยมันเพื่อนก็ชอบจะล้อกัน คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดฟันให้ครับ แล้วก็
อืม
มีฟันผุตรงตรงตรงกลางฟันเนี่ยฮะ
ฟันผุตรงกลางฟัน
ตรงกลางฮะน่าจะเกิดจากเศษอาหารแล้วผม
โอเค
แปรงแปรงฟัน
เนื่องจากฟันที่มันเอ่อทับซ้อนกันอยู่
ใช่ฮะ
ทำให้อาจจะมีเศษอาหารค้างค้าง แล้วก็มีการผุอยู่ข้างในได้
ใช่ครับครับ
แล้วก็มีการจัดฟันใหม่แน่นอน
ครับ มีครับ
ส่วนน้องตาต้าน
ส่วนตั้นนะคะก็เรื่องที่เรื่องที่ต้องคิดว่าต้องไอ้นี่เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นเรื่องของฟันผุ
ก็แค่รอ รอเหล็กออกปะ อ่ะมี
ใช่แต่ว่าในสิ่งที่ตั้นเคยดัดฟันมา
อืม ค่ะ
คือเวลาเราจะดัดทีหรือว่าการสแกนฟันทีเนี่ยเราต้องวิ่งไปโรงพยาบาลใหญ่ๆเพื่อจะเอาฟิล์มมาให้คลินิก
อ่าฮะ
แต่ว่าที่นี่เขามีเป็นเครื่องสแกนของเขา
ใช่ เป็นเครื่องเรย์สแกน
ใช่ค่ะซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกคือเราไม่ต้องไปรอฟิล์มแล้วเอาฟิล์มมาให้คลินิกแล้วก็นัดหมออีกคือเครื่องมือทันสมัยมากคือ
อ่าฮะ อือหือ คือทันสมัยมากสแกนป๊าบแล้วขึ้นจอเลย
คือถ้าเคยดัดฟันรุ่นเก่าๆอ่ะรุ่นเก่าๆก็เป็นเหมือนเป็นเครื่องถ่ายอะค่ะ
อื
แต่นี่คือเป็นเครื่อง
ม เอาเอามาเป็นฟิล์มแผ่นๆใช่ไหม
ใช่ก็คือเป็นเป็นนวัตกรรมที่หมุนหมุนแบบวูฟูใช่ค่ะแล้วพอมันมีพอเป็นเครื่องฉายขึ้นมา
อันนี้เป็นดิจิตอล อ่า เป็นดิจิตอล ค่ะ
คือเห็นสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ใช่ อย่างที่แจ้งไปว่าเครื่องเครื่องเรย์สแกนนี้จะเห็นหมดเลย
ใช่คือแม้กระทั่ง ใช่ค่ะแล้วก็มีกระทั่งเจาะลงไปถึงปากของเราทำให้ตั้นรู้เลยว่าฟันที่ผุที่สุดอะคือฟันซีกในสุด
อ่า
ที่หมอเห็นก็คือ
อาจจะ อาจจะแปลงไม่ถึง
ใช่ค่ะเป็นซีกที่ข้างในสุดที่แบบว่าเฮ้ยเราก็เคยไปหาหมอฟันบ่อยแต่ทำไม
อืม
ไม่ไม่เห็นหรือว่ายังไงคือเครื่องนี้สามารถชี้จุดของเอ่อที่ฟันผุปัญหาเนี่ยได้ตรงจุดแล้วชัดชัดเจนมากค่ะ
อืมอืม ปัญหา ใช่ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะไปพบกับแพทย์ทันตแพทย์สม่ำเสมออย่างน้องต้านที่ดัดฟันกันต้องไปเจอแพทย์บ่อยๆ
ใช่ใช่ แต่
แต่ว่าถ้าเรามองไม่เห็นปัญหา ถ้าเครื่องมือทันไม่ทันสมัย เราก็อาจจะไม่รู้ว่าเรามีปัญหาซ่อนอยู่
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอ่อตั้งตรวจปุ๊บแล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยเราอะมีเป็นเหงือกอย่างนี้นะอย่างนู้นนะแล้วก็เอ๊ะเราก็ว่าเราก็แปรงฟันดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาได้ตรวจปุ๊บอ๋อมันจากซี่ข้างในคือเรายังแปรงฟันไม่ดีคุณหมอก็เลยคิดว่าคุณหมอก็บอกว่าเราก็เลยมีปัญหาโรคเหงือกขึ้นมาด้วย
อ่า อืม ค่ะ มีโรคเหงือกเข้ามาอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าการแปรงฟันไม่สะอาดโรคเหงือกก็เป็นปัญหาหนึ่ง
อืม ใครที่กลัวหมอฟันนะคะ ก็หมดสิทธิ์กลัวแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องมีมีการเข้ามาทำฟันกันอย่างแน่นอน แล้วดูแต่ละท่านนี่ปัญหานี้ทำกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันไปเรื่อยๆว่าขั้นตอนการดูแลรักษาช่องปากของแต่ละท่านนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อาทิตย์หน้าจะได้ไปทำอะไรกันอีกนั้น เดี๋ยวเราคอยติดตามกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ยังมีอีก หก ท่านที่รอพบกับหมอฟันของเราอยู่นะคะ กับผู้เข้าร่วมโครงการลดความอ้วนกับ SLC ของเรานะคะ พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม ในสัปดาห์หน้าเรายังมีผู้เข้าร่วมโครงการอีกหนึ่งกลุ่ม ที่จะมาปรึกษาเพื่อวางแผนการดูแลเกี่ยวกับปัญหาช่องปากให้กับพวกเขา ใครจะต้องแก้ไขในจุดไหนบ้าง ห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เราต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพุธหน้าก่อนเที่ยงคืน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ